มาครับก็วันนี้ Mister M จะไม่ได้มาปลูกต้นไม้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่วันนี้จะมา ชวนคุยแล้วก็มาแนะนำนะวิธีการสั่งต้นไม้นะครับ มาจากอินเทอร์เน็ตหรือไลฟ์สดนะครับ อันนี้ของ Mister M สั่งจากไลฟ์สดนะครับ เป็นวิธีการเสนอราคานั่นก็คือการใส่ราคาเข้าไป ถ้าราคาถูกใจแม่ค้าแม่ค้าเขาก็ปิดให้ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ หรือว่าถ้าราคาไหนที่แม่ค้าเขาขายได้เขาก็ขายในช่วงที่เพื่อนๆแต่ละคนใส่ราคาไป Mister M ใส่สูงสุดแล้วในราคาต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นโคโลคาเซีย ฉะนั้นแล้ววันนี้คอนเทนต์ของเรานั่นก็คือการสั่งต้นไม้ที่เป็นโคโลคาเซียยังไง ให้ คุ้มค่าและปลอดภัย ก่อนที่เราจะมาแกะต้นนี้พูดคุยกันก่อนว่า Mister M สั่งซื้อ ไม้ที่เป็นโคโลคาเซียมาหลายต้นแล้วแล้วมีอยู่สองต้น นะครับที่ส่งเคลมนะครับที่ส่งเคลมกรณีการเคลมเนี่ยมีทั้ง แม่ค้าใจดีแล้วก็แม่ค้าปกติเนาะเป็นปกตินะเอาปกติก่อนนะปกติก็คือ สั่งโคโลคาเซียมาแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่เปิดแกะเรียบร้อยแล้วก็ทุกคนต้องทำตามใช่ไหมว่าหลังจากที่เราซื้อต้นไม้ทุกต้นมาแล้วมาถึงแล้วรับแล้วจะต้องถ่ายวิดีโอทุกครั้งในการแกะบางคนเนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้นไม้ไม่มีปัญหาเราก็ลบทิ้งไปโอเคเราก็รับต้นไม้แล้วก็ confirm ลูกค้าเออ confirm แม่ค้าไปซะว่าโอเคต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์ดีเรียบร้อยนะครับแต่ ถ้ามาเจอต้นไม้ที่มันไม่โอเคมันไม่แข็งแรงเนี่ยเราต้องส่งเคลมแต่ประเด็นการส่งเคลมเนี่ยก็อยู่ที่แม่ค้าเช่นเดียวกันว่าแม่ค้าเนี่ยเขารับเคลมแบบไหนเช่นเปลี่ยนต้นใหม่ อ่าเอาต้นใหม่ส่งมาให้เลย หรือส่งต้นไม้กลับไปก่อนแม่ค้าเขาขอเช็คก่อนว่ามันเสียอะไรยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้จะมาบอกเพื่อนๆว่าทุกครั้งการสั่งต้นไม้จากอินเทอร์เน็ตหรือการจากไลฟ์สดเนี่ยทุกคนจะต้องถ่ายวิดีโอทุกครั้งในการแกะนะครับในการแกะฉะนั้นแล้วก็เป็นการแนะนำแต่มันอย่างที่บอกว่าข้อเสียของการสั่งโคโลคาเซียต้นโคโลคาเซียเป็นต้นไม้ที่ ต้องการน้ำเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับการส่งการเดินทางเนี่ยถ้า แม่ค้าหรือพ่อค้าคนไหนที่เขาไม่เคยแพ็คหรือเขาไม่เคยส่งโคโลคาเซียเนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาหมดเลยเช่น ใบเหี่ยว ใบแห้ง โคนเน่ารากเน่าหรือ ยุบ ยุบในที่นี้หมายถึงว่าเหี่ยวทั้งหมดเลยนะครับเหี่ยวทั้งหมดเลยฉะนั้นแล้วคนที่เป็นคนซื้อจะต้องรู้อยู่สามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่ง เราซื้อโคโลคาเซียเราจะต้องเข้าใจว่าใบที่เราซื้อมาถ้ามันแก่แล้วนะครับหรือถ้ามันออกเหลืองแล้วเนี่ยต้องต้องเข้าใจเลยว่ามาถึงเราเนี่ยเดินทางในสองวันสามวันสี่วันเนี่ยใบนั้นจะเหี่ยวเสียไปเลยทันที สอง โคโลคาเซียในการซื้อมาเนี่ยในการส่งเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เช่นใบจะหัก ใบจะงอ ใบจะพับนะครับ หรือ สาม ตายเลย นะตายเลยก็คือว่าหายไปจากโครงสร้างในนี้เลยคือแห้งคือเหี่ยวเลย แล้ววันนี้ Mister M สั่งมาจากไหนรู้ไหมเพื่อนๆ ตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับนี่ครับ โอ้โห ใต้สุดมาเหนือสุดเลยเห็นไหมใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย แล้วก็มาเหนือสุดเลย ใช้เวลาในการเดินทางสามวันนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางสามวัน ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่า ต้นไม้โคโลคาเซียต้นนี้คือต้นอะไร แล้วสภาพเป็นยังไงนะ ตอน Mister M ซื้อเนี่ยจะมีอยู่สองใบนะครับ จะมีอยู่สองใบ ใบที่หนึ่งคือใบที่เขาขึ้นมาเป็นใบที่มีอายุอยู่กลางๆ เริ่มจะแก่แล้ว แม่ค้าเขาจะบอกเลยทันทีว่าใบที่หนึ่ง อ่าคนลูกค้าที่ซื้อไปต้องทำใจนะคะ ใบต้นต้นอาจจะทิ้งใบอ่าโอเคนี้เราทำใจเนี่ยเราทำใจรอแล้วว่าใบที่หนึ่งอ่ะมันต้องทิ้งใบแน่ๆ ส่วนใบที่สองเขาบอกว่าใบที่สองเนี่ย confirm ปกติดีนะ แต่เราก็ต้องทำใจอยู่อีกหนึ่งหนึ่งเรื่องคือที่ที่ที่ Mister M แนะนำไปนั่นก็คือใบอาจจะชำรุดนิดหน่อยหักงออะไรเงี้ย อันนี้เราต้องรับได้ อย่าส่งคืนเลยนะครับ ถ้าส่งคืนแล้วเนี่ยสงสารต้นไม้นะโคโลคาเซียอย่างที่บอกว่า Mister M บอกเลยว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเดินทางนะมาลงมือแกะกันเลยครับ วันนี้เป็นโคโลคาเซียไทยนะ เป็นสายพันธุ์ไทย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันก็แล้วกันว่าอุ๊ยลุ้นกันเลยว่ามันเป็นต้นอะไรนะ ต้นอะไร จากการแพ็คเห็นไหมว่าตะกร้าสามใบนะครับ แสดงว่าต้นสูงมากนะครับ ต้นนี้สูงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนนะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซน นะ ก็แพ็คใช้ตะกร้าสามใบเลยทีเดียวนะครับ นี่ ตอนนี้ Mister M ก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเตรียม confirm กับกับแม่ค้าด้วยว่าสิ่งที่แม่ค้าส่งมาเป็นไงนี่แกะมันแล้วครับ เห็นไหม เขาก็จะซ้อนตะกร้ามาแบบนี้นะครับ ทะลุตะกร้าหนึ่งใบไปแล้วก็ซ้อนแล้วก็เย็บมาเพิ่มความสูงของตะกร้า ช่วงนี้ก็ Mister M ก็ขายต้นไม้ก็อย่างที่บอกว่าตะกร้าก็แพงขึ้น คุณภาพตะกร้าก็แย่ลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหายากมากนะครับ หายากมากนะ อันนี้น่าจะมีประสบการณ์แม่ค้าท่านนี้น่าจะมีประสบการณ์ใช้สกอตเทปนะ ในการที่ยึดยึดโครงนะยึดโครงต้นไม้นะครับสกอตเทปเนี่ยถามว่าเหนียวแน่นไหมเหนียวแน่นนะครับ Mister M ก็ใช้สกอตเทปส่งให้ลูกค้าเหมือนกันนะ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละตัวสกอตเทปก็ต้องเป็น สาม เอ็ม นู่นนะครับ สาม เอ็ม นู่นนะนะ นะ แล้วก็นี่เห็นไหมยึดตูดด้วยนะยึดตูดด้วยนะสักวันเรามารีวิวแพ็คเนาะรีวิวแพ็คดีกว่านะว่าเราแพ็คส่งลูกค้ากันยังไงนะครับ ต้นไม้มันถึงจะปลอดภัยนะใช้อะไรแพ็คบ้างเนาะเผื่อเผื่อคนที่มาดู Mister M แล้วก็จะอาจจะได้เป็นพ่อค้าแม่ค้ากันในอนาคตนะครับ อืมนะฮะ นี่ ได้มาแล้วครับใช้กระดาษขาวเทานะครับในการแพ็คนะก็ถือว่าลงทุนเหมือนกันแผ่นหนึ่งก็ถูกสุดสิบสามบาทเนาะ ที่เราซื้อกันมานะครับแผ่นหนึ่งสิบสามบาทแต่ถ้าเราซื้อยก ยกม้วนยกอะไรก็จะถูกลงนะ มามาแกะกันเลยครับ ตอนแกะก็ระมัดระวังนะครับอย่าให้มีดไปโดน นะครับตัว ต้นไม้นะครับสงสารน้องนี่ง่ายไหม เนี่ยฮะแกะบ่อยก็เลยรู้ว่าเราต้องแกะยังไงนะ ก็เกลี่ยเกลี่ยกันออกไป นี่ชาร์ป อืม พร้อมนะครับพร้อมนะหนึ่งสองสาม โอ้โห นี่ครับดูการแพ็คของแม่ค้านะครับ แพ็คอย่างดีเห็นไหมมีสองใบจริงๆด้วยนะครับอันนี้ใบที่หนึ่งเห็นไหมทิ้งใบแน่นอนดูครับดูความ เหี่ยวความเหลืองความแก่ของเขานะครับแต่ก้านก็ยังเขียวแข็งแรงอยู่เห็นไหมยังตั้งได้และนี่ใบที่สองนะครับอย่างที่บอกเห็นไหมครับต้องทำใจว่าจะต้องมีรอยพับรอยหักบ้างเป็นธรรมดา แต่ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ก็สามารถเลี้ยงอยู่ต่อกันไปยาวๆนะครับแล้วอันนี้ก็คือสำลีดอกโอ้ แม่ค้าใช้สำลีเลยนะครับเนาะใช้สำลีเลยนะครับ ส่วนของ Mister M จะใช้ใยสังเคราะห์เนาะ ใยสังเคราะห์จะหยาบกว่านี่เป็นสำลีเลยนะครับนุ่มมาก นะ นุ่มมากนี่เห็นไหม เนี่ยครับมันก็จะมีแห้งเหี่ยวบ้างเป็นธรรมดาโคโลคาเซียนี่ต้องทำใจเลยนะครับมันจะไม่สมบูรณ์เหมือนไม้อื่นๆเนาะแล้วก็มาแกะดูข้างใน ว่าแม่ค้าเขาแพ็คยังไงบ้างนะ อืม อ่ะ โอ้ แม่ค้าคนนี้ใส่ซ้อนมานะครับซ้อนตะกร้ามาซ้อนกระถางมาเห็นไหม นะครับกระถางข้างในเนี่ย ยัดมาอีกนะใช้หนังสือพิมพ์ยัดมาอีกอือหือ โอ้โหแพ็คดีมากเหนียวแน่นมากดีมากเลยนะครับนี่ แล้วก็ มีอีกหนึ่งกระถางข้างในเห็นไหมห่อด้วยพลาสติกนะครับ ห่อด้วยถุงพลาสติกไม่พอ ไม่พอ มีอะไรอีก มีอะไรอีก นี่ มีน้ำครับ โอ้โห จากที่บอกเห็นไหม Mister M บอกแล้วว่าต้นโคโลคาเซียเนี่ยเขาต้องการน้ำเป็นอย่างมาก และต้นนี้ก็คืออะไรครับเพื่อนๆ รู้จักไหมเอ่ย เนี่ย หน้าเหลืองๆแบบนี้รู้จักไหม ต้นนี้คือ Yellow Window นะครับ หรือแมงมุมเหลืองนะครับ แมงมุมเหลืองเป็นโคโลคาเซียไม้ไทย มีลักษณะคล้ายฟาโลนะครับ มีลักษณะคล้ายฟาโลเป็นหน้ากากเหมือนกัน แต่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางและลายกระดูกจะเป็นสีเหลืองนะ ตอนนี้เริ่มขึ้นหรือยัง เริ่มขึ้นหรือยัง อ่ะ เริ่มเหลืองหรือยัง อ่า เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ เริ่มมีลายมาละนะ เริ่มมีลายเหลืองๆมาละนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะครับ สงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ให้เดาครับ นี่ครับ ความสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนนะ ความสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซน เป็นปลายไหลนะครับ เป็นปลายไหล ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทรวมส่งนะครับ หกร้อย บาทรวมส่ง ฉะนั้นแล้ว คำนวณจากค่าส่งน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนี้ก็จะราคาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มา มาแกะดูข้างใน แต่จริงๆแล้วถ้าทุกครั้งเนี่ย จะให้แนะนำกันจริงๆเนี่ย Mister M จะให้แกะแบบของ Mister M แบบนี้เลยนะครับ แต่บางคนเนี่ยไม่แน่ใจเนาะ กลัวต้นไม้เสีย กลัวต้นไม้ตายก็จะแกะแค่ต้นนี้แล้วก็เอาไปแช่น้ำเลยนะ ส่วนของ Mister M เนี่ยไม่นะครับ แกะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงต่อครับ ต้องดึงน้องขึ้นมาดูอย่างนี้เลยว่าน้องเขารากเดินดีสมบูรณ์ไหม ไม้โอเคไหม ไม้แข็งแรงไหม แบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยทำไงต่อก็เอากลับคืนสู่ที่เดิม เนี่ยเห็นไหม กลับคืนสู่ที่เดิม แล้วเราจะพักน้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ จะพักต้นไม้หนึ่งสัปดาห์หลังจากการส่งแล้วเราจะมาปลูกพร้อมกันกับ Yellow Window นะครับ เอาละครับ ก็วันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับการสั่งซื้อต้นไม้จากอินเทอร์เน็ต และก็วิธีการตรวจเช็คต้นไม้นะครับ รวมถึงการซื้อขายการบริการนะ รวมถึงก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างนะครับ Mister M ทำให้เพื่อนๆเห็นหมดเลย แล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาถามครับ มือใหม่เราติดตามกันได้เลยนะครับ ก็เป็นองค์ความรู้เป็นวิธีการนะครับ ก็ช่วงนี้แนะนำอีกเรื่องนึงนะครับ ช่วงนี้ใครมีเงินแนะนำกว้านซื้อต้นไม้ได้เลยครับ ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาของทุกปีจะเป็นช่วงที่ราคาต้นไม้กลับเข้าสู่ราคาปกติ เดี๋ยวมกราเขาจะกลับราคาก็จะกลับขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วนะครับ เอาละครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้มารีวิวในเรื่องของการแกะต้นไม้ แล้วก็แนะนำวิธีการสั่งต้นไม้ วิธีการดูต้นไม้ แล้วก็ทำความเข้าใจกับการสั่งต้นไม้ใน สายพันธุ์โคโลคาเซียครับ เอาละครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ กับวันนี้แกะกล่องต้นไม้ครับ ลาไปก่อนครับ